โอ้ยวันนี้เนี่ยขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเชียวแม่ผ่านสงกรานต์มาแล้ว ค่อยยังชั่วหน่อย ลูกค้าเต็มร้านแม่อบอุ่นอบอุ่นดีจังเลย ว่าแต่พนักงานไปไหน
เออพี่คะเอาเอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งค่ะ
อ๋อได้ครับเอ็กเพรสโซ่
เออไม่ เอาเปลี่ยนเป็นมอคค่าดีกว่าค่ะ
มอคค่านะครับมอคค่า55 บาทร้อนหรือเย็นดีครับเท่ากัน
เอาเป็นร้อนแล้วกันค่ะ
ร้อนนะครับรอสักครู่เชิญนั่งด้านหลังก่อนนะครับ
ค่ะ
มอคค่ามานี่มอคค่า ชาดำเย็นเอาสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเสียบน้ำอยู่โอ้น้ำแข็งโอ้ยลูกน้องไปไหนหมดเนี่ยสะอาดช่วยเนชั่นเนี่ยดูสิลาไปตั้งแต่สงกรานต์แล้วยังไม่กลับมาสักทีหนึ่งโอ้ย
เฮียไอติมสอง
ไอติมสองอ๋อได้ครับ เฮ้ย ไม่มีครับไอติมครับไอติมอยู่ปากซอยนะครับที่นี่มีแต่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่มอคค่าและคาเฟ่ทีนั่นเองนะครับทั้งร้อนและเย็นหมดเลย
แล้ว มีอะไรมั่งเนี่ย
เอสเปรสโซ่นะครับรสชาติจะกลมกล่อมมีทั้งร้อนและเย็นนะครับแต่ว่าตอนนี้เย็นเราขอเสียบตู้เย็นก่อนเพราะว่ามันไม่เย็นนะฮะ
โอ้นานรอนานเลย
เรานะเอางี้ดีกว่านั้นเชิญนั่งก่อนแล้วกันนะครับเก้าอี้อยู่ด้านหลังนะคีรับ
เอาเด๋ยวจะสั่งมอคค่าละครับ
ได้ครับมอคค่านะครับโอเคครับชาดำเย็นสักครู่นะครับ
ตรงไหนนั่งตรงไหนอะ นั่งตรงไหนได้อะ
นั่งฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้นเลยฮะ เอามาแล้วครับเก้าอี้มาแล้วครับอ้าวไปไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่เนี่ย
บักคำ อ้าวโอ้ไปนั่งอะไรกับพื้นอยู่ครับนี่ครับผมปัดเก้าอี้ออกมา
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้เลยครับโอ้โหวันนี้ขอโทษอย่างแรงเลยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยลูกค้าผมค่อนข้างเยอะลูกน้องลาตั้งแต่สงกรานต์ยังไม่กลับมาสักทีครับคนเขาชื่อสะอาดเนี่ยฮะถ้าเจอก็บอกเขาทีนะครับ
ครับครับ
นั่งก่อนนะครับนั่งก่อนนะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับเดี๋ยวผมขอชงให้อร่อยเลยนะครับ ว่าแต่ มอคค่า ทำยังไงล่ะเนี่ยมอคค่าทั้งร้อน ชาดำเย็นก็ยังไม่ได้น้ำแข็งก็ยังไม่มาส่ง โอ้ย Google ช่วยได้อ๋อ Google www.google.com.co.th ดีกว่าเราอยู่เมืองไทย มอคค่าอ๋ออันดับแรกเขาบอกว่าต้อง ใส่เท่าไหร่เนี่ย1 ส่วน 4ฝาก็เปิดไม่ออกโอ้ยมาแล้วโอ้โห หอมฉุยเลยอุ๊ยลูกค้ารออยู่นี่นะ เอ้า เครื่องทำกาแฟก็ทำไมเนี่ยโอ้ยคลักเลยเนี่ยทำไมรู้ว่าหยุดยาวสงกรานต์ทำไมไม่ ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยกลับมาต้องหักเงินเดือนและสะอาดเนี่ย เอายังไงดีครับคุณผู้ชมครับ iWatch IT ของผมวันนี้ แย่แล้ว งั้น ขอเกริ่นก่อนละกันนะ อยู่ไหนวะ Google Google ช่วยฉันหน่อยสิ Google โอ้ดูสูตรเมนูก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คุณผู้ชมครับลองคิดดูพร้อมๆไปกับผมนะครับว่าถ้าโลกนี้ไม่มี Google เนี่ยคุณจะอยู่ได้อย่างไรสมัยก่อนถ้าไม่มี Google ก็คงรู้ดีใช่ไหมครับว่าก็คงต้องพึ่งที่ห้องสมุดแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละโรงเรียนเนี่ยโหสมัยก่อนเนี่ยคนนี่เต็มไปหมดเลยตั้งแต่เช้ายันค่ำบางแหล่งเนี่ยนะครับกว่าจะปิดตั้งเกือบเที่ยงคืนเนี่ยแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยโลกยุคไร้พรมแดนเกิดขึ้นสมาร์ทโฟนก็มีแท็บเล็ตก็มีดูสินะครับ ลูกค้าผม อยู่ท่ามกลางสังคมก้มหน้าทั้งนั้นเลยโอ้โหเขาคงเล่นเกมไม่ก็ search Google กันอยู่หรือว่าอาจจะ search Search Engine อย่างอื่นก็เป็นไปได้แต่ว่าในช่วงที่ผมรอเจ้าสะอาดเนี่ย มา ทำกาแฟผมต้องไปถามกับลูกค้าของผมเขาหน่อยดีกว่าครับว่าถ้าโลกนี้ไม่มี Google เนี่ย เขาจะทำอย่างไรคุณพี่ครับรู้จัก Search Engine ไหมครับ
ผมไม่รู้จักเลยครับ
คือ Search Engine เนี่ยมันก็เหมือนกับ โปรแกรมเบราว์เซอร์เอาไว้ค้นหาเป็นเว็บไซต์อะครับเป็นชื่อเว็บไซต์รู้จักเว็บไซต์ไหมครับ
เว็บไซต์ก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะ
ยังไม่เคยเล่นใช่ไหมครับ
เคยเล่นแต่แชร์ไอ้เคยเล่นแต่ไลน์
เคยเล่นแต่แชร์
แชร์ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แชร์แม่ชะม้อยอ่ะ
แม่ชะม้อยด้วยฮะ
โอ้รู้จักไหม
ผมถามผิดคนแล้วครับคุณผู้ชมครับ แชร์แม่ชะม้อย ไม่รู้จักครับ เดี๋ยวผมต้องขอ search Google ก่อนนะครับ
โอเค
แชร์แม่ชะม้อย
ใช่จำไว้
แชร์แม่ชะม้อย
แชร์แม่ชะม้อย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ถ้าทางจะแชทไลน์บ่อยอะสิ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับยังแป๊บนึงรอน้ำแข็งเดือดก่อนนะครับ
รอนานไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่น้ำแข็งเดือดสิเดี๋ยวรอน้ำแข็งแข็งเป๊กก่อนนะครับ
โอเค
ไม่นานครับไม่นานครับผู้ช่วยผมหายไปนานเขาชื่อสะอาดช่วยเนชั่นเนี่ยลาไปตั้งแต่สงกรานต์แล้วยังไม่กลับมาเลยครับ เอาวะ ลูกค้าคนสวยของเรา สวัสดีครับ ในช่วงระหว่างที่รอ น้ำแข็งเดือดเอ้ยน้ำแข็งแข็งเป๊กเลยนะฮะ
สั่งตั้งนานละ
ใช่ครับพอดี เดี๋ยว Delivery ไปถึงบ้านเลยดีกว่าครับเพราะว่าดูตอนนี้ลูกน้องผมไม่อยู่นะครับเขา
อืม
ลากลับบ้านช่วงสงกรานต์ยังไม่กลับเลยครับเนี่ยเห็นนั่ง search อยู่ Wi-Fi ที่นี่เร็วไหมครับ
อ๋อใช้ได้ค่ะ
นะ แสดงว่าสวิตเราดีแล้วเนี่ย โอ้โหเห็นกำลัง Search Engine อยู่ด้วยอันนี้ค้นหาอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อลูกสาวเขาอยากดูเพลงอะค่ะ
นี่ลูกสาวเหรอครับเนี่ย
<chuckles>
หน้าตานี่แกะๆเลยฮะเหมือนกันเดะกันมาเลยฮะโอ้โหตัวเปียกมาลอกมาแลกมาเชียว
อืม
นี่ยังเล่นสงกรานต์กันอยู่เหรอครับหมดหน้าสงกรานต์แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
อ๋อแสดงบ้านอยู่แถวสมุทรปราการแน่เลย
ถูกต้อง
กำลัง search อยู่พอดีเลยผมขออนุญาตนะครับแหม
อืม
ขออนุญาตดูหน่อยโอ้โหเจอไหมครับเพลง
เจอค่ะเจอค่ะ
search ง่ายไหมครับเดี๋ยวนี้
ง่ายมากเราต้องการอะไรเราก็คีย์ลงไปแล้วก็ enter ก็ขึ้นมาเลย
แล้วปกติถ้าโลกนี้ ไม่มี Google Google ดับสลายลงไปฮะเราทำยังไงดีฮะ
โอ้โห ความเคยชินน่ะเนาะถ้าไม่มีก็คง เหงาอะและอีกอย่าง
เหงา
หาข้อมูลที่ไหนอะ ก็คงไม่เคยคิดตรงนี้เลยนะ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีนะมันก็ คงหาอะไรยากอะเนาะเพราะเราเคยชินกับตรงนี้
ครับ แล้วจาก Search Engine ยี่ห้ออื่นไหมครับที่ไม่ใช่ Google ฮะ
ยี่ห้ออื่นเหรอ ถ้าไม่ใช่ Google ก็เป็น
Mitsubishi Toyota อุ้ยไม่ใช่ฮะอันนั้นรถนะครับ พวก Yahoo AOL MSN อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็จะ อ๋อส่วนใหญ่จะดูข่าว
อ๋อ
ของ Nation TV
อ๋อ Nation TV โอ้โห ได้ลูกค้าแล้วหนึ่งนะครับคุณสุทธิชัยหยุ่น มีรางวัลน่าจะให้เขานะครับเป็นของแถม น้องอิงฟ้านี่เล่น search กับเขาด้วยเหรอครับเนี่ย ทำอะไรครับ เล่นไลน์ แต่นี่นะมันหน้า Search Engine นี่นะ ไม่ใช่ไลน์นี่นะแล้วเวลาเราเข้าคอมพิวเตอร์เนี่ยอิงฟ้า จะหาการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งเอาไว้ดูเนี่ยอิงฟ้าจะต้องทำยังไงครับ
search ในไหนปกติ ใน Google
Google อีกแล้วฮะโอ้โหแม้กระทั่งเด็กกี่ขวบนะครับ
6 ขวบค่ะ
6 ขวบยังใช้ Google เป็นเลย เดี๋ยวนี้เนี่ยประสิทธิภาพของเจ้า Search Engine เนี่ยไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่การพิมพ์ Search ข้อมูลไปนะครับยังสามารถที่จะดูภาพดูวิดีโอ Translate แปลภาษาแม่ขนาดเด็กแค่นี้ยังรู้จัก Search Engine ยัง Search เป็นเลยแล้วคุณผู้ชมล่ะถ้าโลกนี้ไม่มี Search Engine หรือว่าไม่มี Google คุณจะทำอย่างไร สองคนนี้หน่วยก้านดีเอาน้องคนนี้ก่อนละกัน ดูหน้าตาฉลาดฉลาดแหมหน้าคุ้นๆด้วย สวัสดีครับคุณลูกค้า
ข้าวกะเพราที่หนึ่งครับ
ข้าวกะเพราได้ครับแป๊บหนึ่งเฮ้ยข้าวกะเพราที่นี่ไม่มีนะครับมีแต่เครื่องดื่มครับ
เตี๋ยวนะครับ
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มีฮะ แต่ละอย่าง ทำอะไรอยู่เอ่ย
นั่งหาข้อมูลไปทำงานครับ
หาข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับ Wi-Fi ที่นี่แรงไหมครับ
อืมก็แรงอยู่นะครับ
แรงอยู่ใช่ไหมฮะหาข้อมูลทำงานอะไรเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับทำงานเรื่องการบ้านโรงเรียน
อ๋อทำการบ้านส่งอาจารย์ใช่ไหม ปกติ เห็น search Google อยู่หรือรู้จักค่ายเดียวเหรอครับ
ครับ
โอ้ใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อืมน่าจะ6 ปีมานะ
6 ปีแล้วครับแสดงว่าตอนนี้7 ขวบใช่ไหมครับ
ใช่
เท่าไหร่ละ
12ฮะ
โอ้แล้วปกติเราใช้ Search Engine เนี่ย Google เนี่ยโอ้โห .co.th ด้วย ใช้ทำอะไรบ้างครับ
ก็ใช้หาข้อมูลไปทำการบ้านที่โรงเรียนครับ
ทำการบ้านที่โรงเรียน อ้าวแล้วห้องสมุดของน้องล่ะครับ
บางครั้งก็เข้าบ้างค่ะ
ปกติเนี่ยใช้ Google ทุกวันไหมครับ
ใช้บางวันค่ะ
ทำการบ้านส่งครูด้วย Google อย่างเดียวเลยเหรอครับ 100% ก็ Google อย่างเดียวเลยเหรอฮะ
ครับ
สุดยอดจริงๆ อ่ะ ได้ยังวะ แป๊บนึงนะครับใกล้แล้วครับโอ้โหควันเริ่มโฉแล้วฮะ จะได้สักกี่น้ำวะ คุณพี่สวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับมอคค่าฮะ
มอคค่าได้หรือยังคะ ค่ะ
มอคค่าตอนนี้นะครับอ๋อ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
บอกนะคะว่าให้คุณลุงเขาก่อน
อ๋อคุณลุงยังเลยครับตอนนี้คุณลุงอยู่หน้าเคาน์เตอร์ที่นั่งเคยยังไม่มีสงสารท่านเถอะครับ
รอนานแล้วเนี่ยง่วง
รอนานแล้วง่วงนะเฮ้ยคุณพี่ครับขอเสียมารยาทนิดนึงเห็นกำลัง
ค่ะ
search ข้อมูลอยู่ใช้อินเทอร์เน็ตของร้านเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะคะก็ใช้ได้ค่ะค่ะ
เห็น search ผ่านอะไรครับเนี่ย
อันนี้ดูเว็บไซต์ทั่วๆไปอะค่ะสาระบันเทิงทั่วๆไป
แล้วปกติเราค้นหาข้อมูลเนี่ยเรามักจะเข้าเว็บอะไรครับ
Google ค่ะ
Google อีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
1 2 3 4 4 คนนี้ Google หมดเลย ไม่มีใครใช้ เว็บไซต์อื่นเลยเหรอ คุณพี่รู้จัก เว็บ Search Engine หรือว่าค้นหาข้อมูลแบบอย่างอื่นไหมครับที่ไม่ใช่ Google นะฮะ
เคยเข้าไปในของ Yahoo ค่ะแต่ว่ารู้สึกว่า Google แบบเราจะชินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะชินกับการหาใน Google มากกว่า ค่ะ
ครับแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ย Google ใช้การไม่ได้ออกมาสมมุตินะสมมุติ
สมมตินะสมมติว่า Google ตาย สมมติว่า Google เดี้ยง
ค่ะ
แล้ว Yahoo ก็ ล่มไปด้วยฮะ
อืม ค่ะ
ทำยังไงดีครับ
ก็คงจะต้องหาตามตำราหรือว่าหนังสือหรือว่าอะไรอย่างอื่นนะคะที่อาจจะไม่ใช่ในเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถหาได้แต่ว่าที่เรามีพวก Google อะไรเงี้ยมันก็เพิ่มความสะดวกสบาย
แหมทุกคนกำลังก้มหน้า search หาข้อมูลกันอยู่เลยคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าประวัติของ Search Engine ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในไทยและมากที่สุดของโลกด้วยจะเป็นอย่างไรไปตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
Search Engine หรือโปรแกรมค้นหา และคือโปรแกรมที่ช่วยสืบค้นข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ครอบคลุมทั้งข้อความ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว เพลง ซอฟต์แวร์ แผนที่ ข้อมูลบุคคล กลุ่มข่าว และอื่นๆ blah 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 ซึ่งแตกต่างกันไปครับ แล้วแต่โปรแกรมหรือผู้ให้บริการแต่ละราย Search Engine ส่วนใหญ่จะค้นหาข้อมูลจากคำสำคัญหรือที่เราเรียกว่า Keyword ที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไป จากนั้นก็จะแสดงรายการผลลัพธ์ที่มันคิดว่าผู้ใช้น่าจะต้องการขึ้นมา ปัจจุบัน Search Engine บางตัวอย่าง Google จะบันทึกประวัติการค้นหาและการเลือกผลลัพธ์ของผู้ใช้ไว้ด้วย และจะนำประวัติที่บันทึกไว้นั้นมาช่วยกรองผลลัพธ์ในการค้นหา แต่ถ้าเป็นเมื่อ 10 ปีก่อน ก่อนที่ Google จะมีและดังในขนาดนี้ ตอนนั้นมีเยอะหลายเจ้ามากเลยครับ อย่างเจ้าใหญ่ที่ผมจำได้ก็มี thaifi.com ชื่อนี้จำง่ายคนใช้เยอะด้วยครับ อีกที่คือ thaiseek.com ที่เนี่ยผลการค้นหาจะน้อย แต่ถ้าที่เนี่ยค้นเจอแสดงว่าที่อื่นก็มีครับ ก็เลยทำให้คนนิยมส่งชื่อเว็บไปที่ Search Engine นี้ ปัจจุบัน Search Engine มีทั้งสัญชาติไทยและเชื้อชาติไทยครับ ซึ่งเขาไม่ได้พึ่งโค้ดของพี่กูครับ อย่างที่ผมหามาเจอก็มีอย่างสันสาร .com abdul.in.th เป็นของ Nectech เขา คราวนี้เรามาดูวิธีการ Search Google ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดกัน และคงมีอีกหลายคนยังไม่รู้เทคนิค หรือหลายวิธีคุณอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนก็ได้นะครับ คุณสามารถตรวจสอบ Search Google Flight เครื่องบินได้ทั้งหมดทั้งขาเข้าและขาออก เพียงแค่พิมพ์สายการบิน แล้วตามด้วยหมายเลข flight นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น นี่ครับ หรือนี่ เราจะเห็นรายละเอียดของเที่ยวบินอย่างละเอียดเลย ในกรณีที่คุณต้องการค้นหาเอกสารต่างๆ ในรูปแบบ .pdf หรือว่า .doc หรือว่านามสกุลอื่นๆ สามารถทำได้โดยพิมพ์คำค้นหาตามด้วยนามสกุลของไฟล์นั้นๆ เช่นการใช้คอมพิวเตอร์ .pdf หรือคณิตศาสตร์ป .3 .doc หรือว่า doc นั่นแหละครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นไฟล์เอกสารที่ถูกจัดเก็บไว้บนอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ส่วนนี้ครับเป็นการค้นหาสิ่งของหรือวัตถุด้วยตัวเลขในช่วงที่ต้องการ อย่างที่เห็นนี้ครับ อย่างนี้ค้นหารอบหนังหรือรีวิวภาพยนตร์ง่ายๆ ได้โดยพิมพ์ชื่อภาพยนตร์ลงไปครับ Google จะแสดงรายละเอียดรอบหนัง ซึ่งเราคลิกเข้าไปได้เลย รวมถึงรีวิวหนังให้เราอ่านแบบคร่าวๆด้วยนะครับ หรือไม่ท่านอาจจะพิมพ์ชื่อนักกีฬาหรือชื่อทีมเพียงเท่านี้ Google จะค้นหาการแข่งขันล่าสุด ตารางแข่ง รวมถึงรายละเอียดอื่นๆ มาให้เรารับชมถึงที่เลยครับ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับ เช็คสภาพอากาศก่อนออกไปข้างนอกได้ง่ายๆครับ เพียงแค่พิมพ์ weather แล้วตามด้วยสถานที่นั้นๆ เช่น weather บางนา หรือ weather สาทรแต่ว่าสำหรับการพยากรณ์อากาศในประเทศไทยนั้น อาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ครับ ส่วนนี้ครับ ระบบ Search Google สามารถแปลงหน่วยได้แทบทุกหน่วยเลยนะครับ เช่น นี่กิโลเมตรเป็นไมล์ได้ด้วยสำหรับคนเล่นหุ้นต้องการที่จะติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว การ Search Google เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เช่น ถ้าเป็นตลาดหุ้นไทยก็ SET นะครับ SET หรือไม่ใครอยากจะใช้เครื่องคิดเลขออนไลน์ก็ทำได้ คุณสามารถใส่ตัวเลขที่ต้องการคำนวณในช่อง Search Google ได้ง่ายๆครับ เช่นนี่เลย คำตอบก็จะออกมาภายในพริบตาเลย ท่านสามารถค้นหาสิ่งที่ต้องการโดยจำกัดขอบเขตบริเวณของสถานที่ที่ต้องการตามด้วยนี่ครับ และสิ่งที่ต้องการค้นหา เหมือนฟีเจอร์นี้ครับ จะใช้ได้ดีกับภาษาอังกฤษ วิธีการใช้คือ พิมพ์คำว่า define ตามด้วยเครื่องหมายโคลอน ตามด้วยคำที่ต้องทราบ เช่น นี่ครับ หรือไม่อยากจะค้นหาแบบเจาะจงเฉพาะเว็บไซต์ จริงๆ แล้ว Tip and Tricks ใน Google Search นั้นยังมีอีกเยอะเลยนะครับ เป็นสูตรเลยก็ว่าได้แหมถ้าเห็นภาพแล้วอยากจะเรียนสมัยเด็กๆประถมหรือมัธยม เรียนสมการกันเลยว่าอย่างนั้นแหละครับ อ่ะ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เพื่อใครจำได้ก็ลองเอาไปลองใช้ดูนะครับ อย่างว่าแหละครับ หากถึงวันนั้นวันที่ไม่มี Google ขึ้นมาจริงๆ หลายคนก็อาจจะบอกว่าอยู่ได้และอยู่ไม่ได้บ้าง แต่แน่นอนนะครับ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ผมเชื่อนะครับว่าคงจะต้องมีหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งเนี่ย ตั้ง ระบบฐานข้อมูลการค้นหาที่รวดเร็วและหลากหลายทันใจ มาตอบสนองความต้องการของตลาดในยุคโลกาภิวัตน์แบบนี้ พักกันก่อนครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้ามาดูเทคโนโลยีของ Google Street View พาโนรามาแบบ 360 องศา เป็นแบบวิชวลที่นครวัดประเทศกัมพูชาครับ ต่อไปนี้ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวทั่วโลกต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้คุณคงไม่ต้องตีตั๋วแล้วเดินทางไปถึงที่แล้วนะครับ เพราะว่าสมัยนี้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Google Street View ภาพแบบพาโนรามา 360 องศาสามารถทำได้ หลาย ๆ ท่านก็คงอาจจะเคยใช้กันมาก่อนแล้วนะครับ แต่ล่าสุด เดี๋ยวนี้ Google Street View เขาได้ไปเปิดตัวสถานที่แห่งใหม่ ซึ่งเป็นปราสาทขอมอยู่ที่นครวัด อยู่ที่ประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับ ภาพบรรยากาศทุกซอกทุกมุม รู้ลึกละเอียดสมชื่อลือเรื่องจริง ๆ นะครับ ไปดูกันเลยครับ ถ้าพูดถึงปราสาทขอมที่มีความยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในโลก แน่นอนว่าทุกคนต้องนึกถึงนครวัด หรืออังกอร์วัด ปราสาทขอมที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่เป็นการสร้างสรรค์ของมนุษย์ นี่ครับคือความอลังการของปราสาทนครวัดผ่านทาง Google Street View โดยล่าสุด Google ได้เปิดตัวแผนที่ Street View ของปราสาทนครวัด ศาสนสถานตั้งอยู่ในเมืองพระนคร จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกภายใต้ชื่อเมืองพระนคร และกลายเป็นจุดท่องเที่ยวหลักของประเทศกัมพูชาไปแล้วสำหรับ Street Views ที่ปราสาทนครวัดนั้น ถือเป็นการทำแผนที่ Street View สำหรับสถานที่ซึ่งเป็นมรดกโลกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยจะเป็นหนึ่งในโครงการสิ่งมหัศจรรย์ของโลกของสถาบันวัฒนธรรมของ Google โดยทาง Google ได้ระดมสรรพกำลังเทคโนโลยีที่มี โดยเฉพาะ Street View Tracker เข้าไปเก็บรวบรวมภาพจากสถานที่จริงของนครวัด รวมถึงปราสาทและวิหารสำคัญในบริเวณเดียวกัน เป็นภาพพาโนรามากว่า 90,000 ภาพ ดังนั้นผู้ใช้ Google Maps จะสามารถใช้ Street View สำรวจปราสาทนครวัดจาก Street View ได้ราวกับไปอยู่ในสถานที่จริง สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือ รายละเอียดของสถาปัตยกรรมต่างๆ อันวิจิตรพิสดารของตัวปราสาทและวิหาร ถูกบันทึกไว้อย่างครบถ้วน ส่วนขาเที่ยวรอบโลกด้วย Google Street View สามารถใช้เวลาเป็นวันๆท่องไปในแผนที่เสมือนจริงนี้ได้อย่างไม่น่าเบื่อเลย โอ้ย ดูสิ ลูกค้าหนีไปหมดเลย แม่นึกว่าจะขายได้สักแก้วที่ไหนได้ ไม่มีอะไรเหลือเลย สงสัยไป search Google กันหมดแล้วมั้งเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้คือสาระดีๆ ใน iWatch IT Biz Variety มีสาระแบบนี้กับผมต๊อบวุฒินันท์นาฮิมนะครับ คุณผู้ชมสามารถมาพบกันได้ทุกๆ สัปดาห์ เวลาเดียวกันนี้แหละครับ วันนี้ผมพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ไอเฮียกลับมาแล้วไอเฮีย
เฮ้ย กลับมาอะไรตอนนี้ปิดร้านแล้ว วะ เลิกจ้างหรือ